สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในช่องสลัมบอยครับผมวันนี้ผมจะพาไปขี่ เวฟร้อยยี่ห้าลูกเชียร์เล่นนะผมนี่มีคลัตช์มือด้วยนะครับดูเจ้าของขโมยเจ้าของมาก่อนนะผม เอ๊ะ ตับตับเกียบเลยนี่ ตับตับไปหน้าไหมเจ๊ ปกติ นี่ โอ้ ลูกลูกลูกเชียร์เบอร์พันนะครับนี่ โอ้สถานสิ อ๋อ เสียงท่อนี่นะโอ้โหจริงจริงจริง เอ โอ้ติดมือนะครับโอ้ นะครับร้อยยี่สิบห้าบังลมลูกตาซี่นะครับ ไม่ก็ชินนะครับ ไม่ก็ชินนะครับไม่มันลื่นเกินนะครับผม ห้าสี่นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันนะผม ขอเจ้าของมาลองนะครับ มีคลัตช์ด้วยนะครับอันนี้สเตอร์เป็นสิบสี่ สิบสี่สามสิบนะครับเอ้ยสิบสี่สามสองนะเอ้ยสิบห้าสามสองนะผมกันนี้ โอ้อยู่กับวานซ่าแล้วโอ้ใจเย็นนะ โอ้ติดมือนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะค่ำนะผม อ่ามืดๆมันจะมืดๆหน่อยๆครับผมเดี๋ยวกลับช้าๆนะครับ ถนนลื่นวันนี้ฝนตกนะครับ อ๋อ นี่นะครับวานซ่ากันแรงนะครับผม เดี๋ยวมาตามน้องวานซ่านะครับ อ๋อฮะ
ได้ไหม
อย่าอย่ายาวเร่งสักลูกสักลูกอย่าอย่ายาวเกิน
ปวดปวดปวดพอต้องมากันบ่อยนะ
นะ นี่นะครับ ฮะ ไป กูพ่วนกูเกอะไร โอ้ เออ รัดก็จะแข็งๆหน่อยนะครับผม เสียงท่อดัง โอ้โหดนะครับคันนี้ มีคลัตช์มือด้วย ไม่น่าจะแข็งกว่าร้อยยี่สิบห้าอ่าปลาวานนะผมเพราะว่าใช้ไม้ไม้จากตัวนี้เลยวัดจากสเตอร์เลยนะครับส่วนปลาวานมันวัดจากล้อหน้านะครับ น่าจะแข็งกว่านะครับผม เพราะของผมนี่ร้อยหกจมพอไปดูชีวิตนะครับก็ได้อยู่ประมาณร้อยสี่นะครับไปเลยนะครับ โอ้ ไม่ก็ชินนะครับรถมีครับ เดี๋ยวไปลองกันนะครับ เจ้าของบอกต้องยาวๆนะผม เพราะว่าคันนี้เป็นห้าสี่สเปนนะครับแกงท่อนะผมต้องท่อยาวๆ แป๊บเดียว นะครับยกก่อน ใหญ่ๆ ตึงมือมากเลยครับวันนี้ มาแบบ ตึงเลยนะครับ นั่งดูไม่ได้แล้วนะครับ ห้าสาม ใช้ได้นะครับ อ่าสีมันมือมากนะครับถึงมือ อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะค่ำแล้วครับผมออกมาเทสนิดหน่อยแล้วผมเอายืมเจ้าของมาลองนะครับ ของน้องสกายนะผมตอนนี้ ลูกเกียร์ช่างกบห่วงข้อ ก็ถือว่าแรงนะผม วันนี้ก็พามาลองเวฟร้อยยี่สิบห้าบังลมนะผม อ่ายังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องสลัมบอยผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับ